เกิดอะไรขึ้นครับ
มีก่อนเรือนลงมา
วันนี้เราได้อะไรมาใหม่นะ ได้เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหม่มา ใครซื้อให้ครับ
บีบี
พี่ปีใหม่ซื้อไดโนเสาร์มาให้เป็นของขวัญวันเด็กล่วงหน้านะครับ ไหนมันไม่ชัด โฟกัสแป๊บนึงมันจะเป็นไดโนเสาร์ที่มันงับงับ
แม่ไม่ได้ใช้แบบนั้น
งับงับ งับงับ อ้าวใช้แบบไหนอ่ะ
นี่ ต้องกดนี้แต่ลงไปอย่างเงี้ย ก็จะอ้าปากอย่างเงี้ย
อ๋อกดหัวเหรอครับอ๋อถ้ากดหัวมันจะงับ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 
โอเค
ดังนั้นวันนี้เรามีภารกิจที่จะต้องทำก็คือ
นั่นนะ เอาของขวัญให้เธอสาว
ตามหาเพื่อน
ใช
ไดโน่เสาร์ซึ่งจริงๆตัวแบบนี้นะครับ ก็เคยมีเพื่อนอยู่นะน้องหอมเคยมีเพื่อนแบบนี้ประมาณ 3-4 ตัวแม่ไม่แน่ใจดังนั้นตอนนี้ตัวนี้เพิ่งมาใหม่แล้วเหงามากไม่มีเพื่อนเลย เราเลยจะต้องตามหาเพื่อน
ใช่
ซึ่งมีกล่องทั้งหมดอยู่ ตึงตึงตึง นะครับโอ้มีกล่องอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 กล่องนะครับจะมาแกะกล่องกันเพื่อที่จะตามหาว่า
ปุ้ง
ไดโนเสาร์ของเพื่อนนั้นอยู่กล่องไหน
โอเค
เต้นเต้นเต้
แม่เอา
น เราจะมาแกะกล่องที่หนึ่ง
แม่ไม่ใช่กล่องที่อันนี้กล่องสุดท้ายนะจะเอาในกล่องสุดท้ายแล้วนี่กล่อง
อันนี้กล่องที่สองเอากล่องไหนก่อนครับกล่องไหนก่อนครับ โอเค
ไม่ใช่
เอากล่องไหนก่อนดีครับ
อันนี้ กล่อง ไหนดี กล่องนี้ก่อน
กล่องไหนนะครับ
นี่
อ๋อกล่องนี้โอเคตั้งได้เลยครับ โอเคตึง ตึงเสร็จแล้วก็ ทำการแกะกล่องดุงดุงดุง เต้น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 ใช่หรือไม่ มาดูกันว่าเจออะไรอ้าว
ไม่ใช่
เจอ เอ๊เจออะไรนะ
กระบองเพชร
กระบองเพชรฮัลโหล ฮัลโหล
แม่จะเดิน
สวัสดีเพื่อนๆกล่องนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะกล่องนี้คือ
แม่จะเดินสายอยู่ไหนเนี่ย
กระบองเพชร
เดินสายอยู่ไหน
ดึงไดโนเสาร์บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่ที่ตามหานะ โอเคงั้นรอไปก่อนเดี๋ยวมาแกะกล่องอื่นกันต่อนะครับ
นี่นะครับ
ไหนครับ
สวัสดีครับ ฮะอะไรอะ วิ่งวิ่ง
เบ็ดหมด <laughs> เบ็ดหมดกระบองเพชรเบ็ดหมดโอเคนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยว
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย
แม่จะมาแกะกล่องต่อไป
กล่องต่อไปอันนี้คือกล่องที่มีข้างในกล่องเยอะมากที่สุด
นี่คือกล่องที่น้องอั่งเปาชอบเอาของใส่ไว้ในกล่องนะครับทีนี้พอจะหาว่าไดโนเสาร์อยู่กล่องไหนเราจึงต้องมาลุ้นกันกล่องต่อไป ดิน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  กล่องไหนนะตึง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 โห เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเพื่อนๆแม่ขอเอียงให้เพื่อนๆดู ว่าข้างในมีแบบนี้อ้าวมีกล่องเล็กกล่องน้อยอยู่ข้างในอีก
อันนี้มันไม่รู้นะเห็นไหม
อันนี้เป็นกล่องที่ต้องมาลุ้นกันอีกติงดิง คืออะไรครับ
โดนัท
โดนัท พร้อมกับ
ลูกบอล
ลูกบอลโอเคอันนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์
นี่ดึงอันนี้
ตั้งรอไว้ก่อนไม่ใช่ไดโนเสาร์ต่อไป
ไข่
กล่องเล็กที่อยู่ข้างใน กล่องเล็กที่อยู่ข้างในตึงตึงตึงว้าว
แม่นั่ง
เจออะไรนะ เจออะไรนะ
ไม่ต้องบน
เจอรถหนึ่งคันแล้วก็เจอ
แม่น้องต้อง
เป็ด ดึงดุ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 ง
แม่น้องต้องไปตรงนี้นะแม่
เดี๋ยวน้องอย่าเพิ่งแกะให้เพื่อนๆดูด้วย ส่วนนี้คือเป็นไดโนเสาร์ที่สามารถแปลงร่างได้นะคะ แล้วก็เจอ
แม่
รถไมคราฟ
แม่ครับนี่
โอ้แล้วก็อีกกล่องหนึ่งน้องปอแกะมาแล้วเจอเป็น ลูกหมาลูกแมวแล้วก็ลูกเป็ดอ๋อเดี๋ยวเราจะไปไว้กับเพื่อนๆเขานะจริงๆเขามีเพื่อนๆอยู่ แล้วก็เจอ รถคันนี้นะคะ
เดี๋ยวทุกคนมาว่ามันจะแปลงร่างแบบไหนอันเนี้ย
อยู่ในกล่อง อันนี้กล่องเปล่าแล้วแล้วก็เจอรถบรรทุกอีกหนึ่งคันสวยมากเลยก็ยังไม่เจอไดโนเสาร์อยู่ดี
กล่อง
เดี๋ยวมาดูซิว่าไดโนเสาร์อยู่กล่องไหน
กล่องลูกใด
ต้องเอียงให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะเพราะว่าแม่ตั้งกล้องไว้ตุ้งๆข้างในก็ยังมีของอยู่นะเราจะมาลุ้นกล่องนี้กัน กล่องนี้จะมีไดโนเสาร์ไหมนะ
นี่มันแปลงร่างแล้ว
อ๋อเมื่อกี้นะคะตัวสักครู่เมื่อกี้ ที่เป็นไข่นะสามารถแปลงร่างได้แบบนี
นี่มันอย่างนี้
้
นี่แบบนี้
ยังไม่เจอไดโนเสาร์เลยครับพี่ปีใหม่
กล่องนี้มีกล่องด้านในก่อน
ว้าวดึง
กล่องนี้มีกล่องด้านในก่อน กล่องด้านในแกะ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องแกะเปิดทีละกล่องครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้คืออะไรอะลูก ชุดหมอฟันหรือเปล่า เอ๊ะ อ๋อนี่คือชุด
แม่บิวขอไอ้ต้นไม้ครับหน่อยนะ
ครับนี่คือชุดของคุณหมอฟัน
มันมีโมเดลไม้ครับอยู่อันหนึ่งไหมไอ้อัน ที่เกจิ๋วอันนั้นอ่ะ
ไม่รู้ครับต้องหาดูอันนี้ครับ นี่ชุดหมอฟัน ต่อไปก็มีกล่องเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกล่องเล็กกัน
ว่าอยู่กล่องนี้หายไปไหน
กล่องเล็กข้างในใช่กล่องนั้นเพราะว่าน้องอ่ะเอาทุกอย่างนี่ลูกบอลน้องเอาทุกอย่างมาใส่ไว้ในนี้เราของใส่ไว้ในนี้ก่อนก็ได้ จะได้ไม่หายแล้วก็ฝาลูกบอลโอเคหมดไปอีกหนึ่งกล่อง ต่อไปเป็นกล่องไหนครับ กล่องนี้ กล่องนี้นะจูด จูด อ้าวกล่องเปล่า
ให้เกะ
อ๋อเอา มีอะไรเอ่ย
เกะอีกอันนี้มันเก็บ
มีกระเป๋าดินสออยู่ข้างใน โชว์ตรงหน้ากล้องนั้นให้เพื่อนๆดูหน่อยครับว่าคืออะไร พอดีแม่ตั้งกล้องไว้ไม่มีใครถือนะครับ โชว์มันคือกรอบเหลาดินสอจำนวนกี่ชิ้นครับ
ไม่รู้เลยผมไม่มีเยอะมาก
ไม่รู้เลยเพราะมันมีเยอะมากไหนนับให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ากี่ชิ้น
ไม่อยากแมวน่ารักมาก
แมวน่ารักมากแมวตัวนี้น้องเปาก็รักไหนดูสิครับ อ๋อ น่ารักใจดีใส่ไว้ก่อนนะคะเพราะเรายังทำภารกิจไม่สำเร็จคือ เรายังหาไดโนเสาร์ไม่เจอครับ
ต่อไปกล่องเล็ก
ดังนั้นยังต้องแกะกล่องต่อไป
กล่องเล็กอันนี้ไม่รู้กล่องอะไร
ไหน
ไม่สั่งแล้ว
ได้ยินเสียง
กล่องเล็ก
กล่องนี้มีอะไรนะ
ก็จริง
เวลาที่เอาของใส่ไว้ในกล่องแล้วเรามาแกะกันอีกทีนี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ลูกไก่สีเหลืองที่เราตามหานี่เอง เรามีลูกไก่อยู่สีเหลืองแล้วก็สีขาวแล้วก็สีฟ้า โอเคเราตามหากันอยู่ที่แท้อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ไงครับ นี่ลูกไก่สี เหลือง
สีขาวสีฟ้า
นี่เราก็แกะไปหลายกล่องแล้วนะครับยังไม่เจอของที่ตามหาเลย
ถ้าเกิดอยาก ลองเอากล่องนี้ดูที่หน้าเดโดก่อน
กล่องนู้นแกะไหมครับ
ไม่ เอาแกะแม่แกะเอากดเยกล่องนี้
แกะกล่องไหนเอามา เพื่อนๆลุ้นอยู่กล่องนี้มีไหมนะโหกล่องนี้ห่อไว้หนามากเลย
กล่องนี้มัน
ฟังจากเสียงแล้วมันเป็นอะไรที่หนักๆนะครับ ดูเหมือนแล้วก็หามุมไหนแกะดีเลยเนี่ย
แม่ตรงนี้
น้องเอานิ้วออกไปก่อนครับ
ตรงนี้แหละ ที่แม่
เอานิ้วออกไปก่อนครับ คัตเตอร์เราก็คมมากนะคะโอ้โหแกะทีเดียวเห็นเลยครับข้างในสีน้ำเงินน้ำเงินครับเพื่อนๆ ระวังโดนนิ้วนะครับเวลาแกะนะครับก็ต้องให้ผู้ปกครองแกะนะ ถ้าน้องๆคนไหนยังแกะเองไม่ได้นะครับ พี่พีระวังนิ้วด้วยลูก
ซูเปอร์
เจอโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ มีอะไรบ้างเอ่ย
ซูเปอร์
โอ้ในนี้เป็นคลังรถเหล็กนะครับคันที่หนึ่งคือ
ซูเปอร์
ซูเปอร์โอเคครับ
เอามาเลยแม่
จอดโชว์ไว้ก่อนนะครับ คันที่สองนะครับก็เป็นรถเหล็กเหมือนกัน คันที่สามเป็นรถเหล็กที่เป็นรถคล้ายๆรถเต่านะคะคล้ายๆรถเต่าตรงนี้เปิดได้ด้วยตรงนี้เปิดได้ด้วยกระโปรงหน้ารถเปิดได้ด้วย คันต่อไปเป็นรถพลาสติกนะคะคันนี้ต่อไปก็เป็นรถเหล็กที่มีอายุทีเดียวเชียวเพราะว่าถลอกมาแล้วอ้าวยังไม่เจอเพื่อนไดโนเสาร์เลย
กล่องนี้ต้องแกะกล่องทุกกล่องแกะกล่องทุกกล่องเลย
โอเคไม่รู้ว่าอยู่กล่องไหนต่อไปเป็นกล่องนี้นะ เปิดดูโอเค
นี่ดูก่อน
แล้วตุงตุงตุง
ใช่ไหม
แล้วถ้าแกะทุกกล่องแล้วยังไม่เจอทำยังไง ฮ่ามีซ้อนข้างในอีก โอ้โหมีซ้อนข้างในอีกชั้นหนึ่ง โอเคเป็นความตื่นเต้นทีเดียวเชียว ยังไม่เจอไดโนเสาร์เลยนะครับ กรีดไป เอ้ยจะเจอไหมนะวันนี้อ้าวตาดึงเป็นรถเหล็กกับโอ้โหปืน โอ้โหปืนของเล่นแล้วก็เครื่องบิน
นี่
เป็นปืนเป๊กๆนะครับแล้วก็คันนี้ก็สวย คันนี้เปิดประตูได้ไหมลูกอ๋อเปิดประตูได้ด้วยนะครับ
อันนี้เรเดอร์ซี
รถตำรวจ
ของใครอะของน้องเหรอ
นี่รถตำรวจเปิดประตูได้ด้วยแล้วก็เป็น เหมือนรถตู้นะครับรถตู้แล้วก็ ตัวนี้นะครับทีวีแมนแล้วก็มีโหรถถัง สรุปว่า เรา
อีกกล่องเดียว
ไม่เจอไดโนเสาร์เลย
อีกกล่องเดียว
ต่อไป
กล่องสุดท้าย
กล่องสุดท้ายแล้วถ้าอันนี้ยังไม่เจออีกก็คือ
ไม่เป็นไร
ไม่เจอ <laughs> นี่คือความหวังสุดท้ายของกล่องที่แกะมาทั้งหมดนะครับ ดึงดึง กล่องสุดท้ายนี่ไงไดโนเสาร์และของเพื่อนว้าวดีใจจังเจอเพื่อนแล้วมีกี่ตัวเอ่ย ว้าวตัวที่หนึ่งเงียบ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  ตัวที่สองเงียบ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  ตัวที่สามเงียบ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  ตัวที่สี่
เงียบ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 
ตัวที่ห้าเงียบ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 
ให้เงียบอย่างนี้
ตัวที่หกเงียบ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  มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
นี่ต้องกดนี้
6ตัวแล้วเมื่อวานแม่เจอตัวขาหักตัวหนึ่งอะลูก ตอนนี้เราเจอทั้งหมด6ตัว เย้ ดีใจจังเลย เจอเพื่อนแล้ว เจอเพื่อนแล้วล่ะ ต้องเงียบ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 อย่างนี้
เหมือนแม่ต้องไปเป็นโต๊ะ
เรามาอยู่ด้วยกันนะ เรามาอยู่ด้วยกันนะ
แม่มันต้องเป็นโต๊ะทั้งหมดเลยทั้งหมดที่อันนี้
อ๋อเอาทั้งหมดมาตั้งบนโต๊ะ
แล้วอันนี้ด้วย
โอเค เดี๋ยวแม่ตั้งโชว์ให้ ขยับกล้องนิดนึง ขยับกล้องนิดนึง
เอ้แม่น้องบอกเลยว่ามันอยู่ในกล่องนั้นแหละนี่คือกล่องนั้นที่น้องบอก
เราเจอแล้ว เราเจอเจ้า ไดโนเสาร์แล้วก็ผองเพื่อนนะครับ เจอไดโนเสาร์และผองเพื่อน แล้วเราก็เจอของเล่นอื่นๆอีกเยอะเลย เยอะเลย
แม่ต้องไปเป็นโต๊ะตั้งไว้ใกล้ๆกับเพื่อน
เราเจอของเล่นอื่นๆอีกเยอะเลย เจอไหมครับ เจอหลายตัวเลย ทีนี้ก็ไม่เหงาแล้วสิ มีของเล่น มีเพื่อนเต็มเลย เจอเพื่อนเต็มเลย
แม่ดูสิแม่ มันยาวไปถึงนู้นเลยเนี่ย
เนี่ยครับ อ๋อ เยอะมากเลย ดีใจไหมครับ ไดโนเสาร์ที่เจอเพื่อนๆแล้ว
อา
ไดโนเสาร์ดีใจไหมเอ่ย
บ ดีใจดีใจ
ไดโนเสาร์ดีใจไหมเอ่ย
แม่ไม่พูดให้น้องบ้างอ่ะ
ดีใจดีใจสิ กี่ตัวครับนับให้ฟังหน่อย
1 2 3 4 5 6 7
อ๋อ 7ตัวแล้วก็ไข่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องๆออกมาแปลงร่างตัวนี้ จากไข่เป็นไดโนเสาร์ให้ดูหน่อย
อันนี้ให้เป็นว่าเป็นไข่หรือตัวเสา
แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ครับ ทำยังไงเอ่ย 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 แปลงร่างยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย อ๋อ ขอให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ ว้าว จะมีส่วน ปาก แล้วก็ส่วนตัว แล้วก็มีหาง แล้วก็มีขาแบบนี้เลยยืนได้ด้วย
แล้ว แม่ก็ดูเนาะน้องก็ดูหน้ามัน
อ๋อ อันนี้ยืนไม่ได้เหรอลูก อ๋อ ยืนได้นะครับ
แม่ระวังหล่น
อ๋อ ระวังหล่นจริง อันนั้นเป็นลูกเป็ดที่บีบได้ ลูกเป็ด
แม่ดูมันหน้ามันใหญ่ได้
อ๋อ ไหนเพื่อนๆดูสิครับ
นี่
อ๋อ มันจะปุ๊บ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 บีบได้อย่างนี้อย่างนี้เลย แล้วก็เจ้าลูกเป็ด อีก3ตัว เจอเพื่อนๆแล้วดีใจมากๆเลย
แม่ครับบอกอันนี้ให้น้องหน่อย
เปิดยังไงอะลูก
บอกได้
อันนี้แม่เปิดไม่เป็นน่ะ <laughs> มันแข็ง เราเจอของเล่นแล้วเจอไดโนเสาร์
แล้วก็ดูน้องนะดูไป พูด น้องกำลังใส่กระสุน
ทำอะไรอะคะวันนั้นน่ะ
ใส่กระสุน ได้
เราเจอเยอะเลยเจอเยอะเลยเจอเยอะเลย
นี่เดี๋ยวเขาดูนะ
แล้วเมื่อวานแม่เจอไดโนเสาร์ที่ขาบาดเจ็บหนึ่งข้างอะลูก นี่ไง เห็นไหมเจอแต่ขาเนี่ยขาบาดเจ็บอะ ขาหักแล้วน่ะ แล้วตัวมันอยู่ตรงไหนอะครับ
ไม่รู้
ฮะ ทำไมไม่รู้อะ
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้ล่ะ
แม่มันมีบุญเล็ก
เดี๋ยวแม่จะหาให้เจอนี่ไง นี่ไงไดโนเสาร์ที่ขาหักอ่ะ เห็นไหมขามันหลุดไป เราจะซ่อมได้หรือเปล่านะ
เห็นไหมครับแม่นี่ไงบุญเล็ก
อ๋อต้องติดกาว ต้องติดกาวลูกมันขาหักจริง
โอเคมันไม่ติดกันก็ติด
โอเค เดี๋ยวค่อยติดกาวให้
เห็นไหมนี่ดิ้งดิ้งดิ้ง
ดิ้งดิ้งดิ้ง
ดูดู ดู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 
อ๋อมีปืนด้วย
ดูดูดู
ตัวนี้ขาหักอ่ะเดี๋ยวต้องติดกาว
เห็นไหมครับล็อกหน่อย
อันนี้เหรออันนี้มันจะดึงได้อย่างนี้
ให้ล็อก เดี๋ยวดูละ
โอ้ โอ้ ไอ้ยะ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง อืมอืม อืม โอเคสำหรับวันนี้เรา
มันไม่ยังไม่เอากบเหล่านี้ออกมาแบบ
ฮะ
ข้างในสีแดงอ่ะ
ให้แกะด้วยเหรอครับ
ให้เกะถุงมันอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อนี่คือกับเหล่าดินสอน้องเปาชอบเก็บกับเหล่าดินสอ ชอบเก็บเอามารวมกัน แล้วก็มีอันใหม่อีกใช่ไหมลูกวันนี้ที่คุณครูให้มา
อ๋อ
เดี๋ยวแม่หยิบให้วันนี้ก็ได้มาอีก นี
เอาแม่ขน่มด้วยได้ไหม โอเค
นี่ไง เป็นถุงกับเหล่าดินสอ
ว้าว
ว้าว วันนี้ก็เยอะทีเดียวเชียว โอเคเดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำกันหรือเปล่าคะ
ไม่เอาแม่มันยังไม่ได้เอานี้ออกมาเลย
ไหนคะ
ดูเราทั้งหมดเนี้ย
ได้แล้วเนี่ยเห็นอยู่
ยังไม่ได้ออกมาจากถุงเลย
ไหนอ่ะ
ยังไม่ได้
อยากให้เพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะว่ามีสีอะไรบ้างเอ่ยสี
มันมีสีเขียวซ้ำด้วยนะ
เขีย วสีเขียวอันที่หนึ่งสีเขียวอันที่สอง
มันมีสีเขียวสามอัน
สีฟ้า นี่สีอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้าครับ อันนี้สี
เหลือง
สีเหลือง อันนี้สี
แดง
สีแดง อันนี้สี
ใส
สีใส ใช่ครับ อันนี้สี
เขียว
สีเขียวเหมือนเสื้อน้องเป๊ะเลย
นี่ชุดน้องสีเขียว
อันนี้สีอะไรครับ
สีส้ม
ส้ม ออกน้ำตาลน้ำตาลส้มส้ม อันนี้สีอะไรครับ
สีชมพู
อันนี้สีอะไรครับ
สี
ชมพู หมดแล้วนะคะ
ไม่ใช่แม่แม่ นี่ดูอะไรไม่รู้ บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้เจ้าไดโนเสาร์ก็เจอเพื่อนๆแล้วนะคะ
กันเยอะมากครับ
ไดโนเสาร์และผองเพื่อนแล้วก็น้องอั่งเปา
ที่ดำที่จะช่วยตามหาไดโนเสาร์นะครับ
สำหรับวันนี้
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ
บ๊ายบาย